ONE Law Talk ใน ตอนนี้ นำ ตัว งานบรรยายที่ บรรยายใน The Well ศรีปทุม ในวันที่ 2 จากทั้งหมด 5 วัน วันแรกเนี่ย ผมนำเสนอไปแล้วใน ONE Law Talk ก่อนหน้านี้ ให้ท่านได้เห็นนะครับว่า อันนั้นเป็นเรื่องของ บริษัทโฮลดิ้งครอบครัว ในภาพใหญ่ ในวันที่2เนี่ย เป็นเรื่องของปัญหากฎหมายธุรกิจครอบครัว ปัญหาภาษีบริษัท โฮลดิ้ง มีทั้งบริษัทโฮลดิ้งครอบครัว มีทั้งบริษัทโฮลดิ้งเพื่อการลงทุน ในวันที่2นี้ก็จะนำเรื่องของงบการเงินบริษัทโฮลดิ้งมาวิเคราะห์ ที่ได้ข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์ได้ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์ นำเรื่องของกฎหมาย 5 เรื่อง หลักๆมาวิเคราะห์ร่วมกันกับบริษัทโฮลดิ้ง นำเรื่องของแนวคิดกฎหมาย ความรับผิดของบริษัทโฮลดิ้ง ซึ่งเป็นแนวคิดของกฎหมายต่างประเทศ แต่ว่ามี กรณีศึกษาที่พบได้ในศาล และ ศาลฎีกาท่านวินิจฉัยให้กับบริษัทโฮลดิ้งต้องรับผิดชอบด้วย เมื่อบริษัทในเครือทำผิด มีเรื่องปัญหากฎหมายบริษัทโฮลดิ้งภาษี 11 เรื่องของบริษัทโฮลดิ้ง และปัญหาภาษีบริษัทโฮลดิ้ง จากนั้นก็จะ วิเคราะห์ 1 วันเต็มเนี่ยให้เห็นว่าบริษัทโฮลดิ้งกับธุรกิจครอบครัวก็ใช้งานยังไงเทียบของไทยกับของต่างประเทศ ต่างประเทศก็ท่านคุ้นเคยอยู่แล้ว Hermes Walmart Tata ยังไม่จบยังมีเรื่องของบริษัทโฮลดิ้งที่ใช้ในเรื่องของ M&A Project ทั้งใช้ในประเทศและต่างประเทศ ใช้เรื่องกฎหมายกับภาษีล้วนๆซึ่งเชื่อมโยงกัน และปิดท้ายด้วย เรื่องของบริษัทโฮลดิ้งกับ Trust ครอบครัวหรือ Family Trust เทียบให้เห็นกับครอบครัวอีเกีย นะครับ ในการบรรยาย 1 วันเต็มเนี่ยผมก็ปูพื้นด้วยงบการเงินของบริษัทโฮลดิ้ง งบการเงิน บริษัทโฮลดิ้งส่วนใหญ่ไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ ที่เป็นของครอบครัวก็จะมีอยู่2งบ งบดุลงบกำไรขาดทุน ในงบดุลสินทรัพย์อะไรบ้างเงินสดหุ้น ที่ดินทรัพย์สินทางปัญญาลูกหนี้การค้าบริษัทในเครือ จะวิเคราะห์ให้เห็น Asset บริษัทโฮลดิ้งใหญ่ๆเช่น เครือเจริญโภคภัณฑ์2519เนี่ย ทุนจดทะเบียนหมื่นล้านเนี่ย มีการปล่อยกู้หรือไปลงทุนในเครือนะฮะ หลายแสนล้าน 250,000 ล้าน นี่คือในส่วนงบดุลสินทรัพย์ ในส่วนของ หนี้สิน ยังอยู่ในงบดุล ไม่มีหนี้สินอะไร ทุนขนาดไหน ในนั้นก็จะพูดถึง โฮลดิ้งไปกู้ยืมใครมาบ้าง หรือกู้ยืมเงินผู้ถือหุ้นที่เป็นบุคคลธรรมดาในครอบครัว หรือค้างจ่ายอะไร แล้วก็ดูเรื่องทุน ทุนมีแชร์พรีเมียม มีส่วนรับมูลค่าหุ้นไหม ทุนประกอบด้วย หุ้นที่เป็น หุ้นบุริมสิทธิ์ prefer share หรือหุ้นสามัญหรือไม่ นี่คือภาพของงบดุล balance sheet ถัดมาเป็นงบกำไรขาดทุน เอางบมาวิเคราะห์ งบกำไรขาดทุนก็จะประกอบด้วยรายได้ หากเป็นรายจ่ายก็เท่ากับกำไร ในรายได้ ในงบกำไรขาดทุนก็จะเห็นงบ ที่เป็นรายได้จากเงินปันผลจากดอกเบี้ยจากกำไรหรือจากค่าเช่า ขึ้นอยู่กับประเภทของ holding ว่าใน holding 5แบบ Holding on Demand 5 แบบ ท่านใช้ Holding ทำอะไร รายจ่าย รายจ่ายก็แยกครับว่าเป็นรายจ่ายที่เป็น active expense หรือเป็น passive expense หรือเป็นรายจ่ายส่วนตัว เป็นรายจ่ายส่วนตัวนี่ผมเชื่อว่ากรมสรรพากร เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภาษีก็สนใจ ว่าท่านเอาเงินออกจาก holding เนี่ยใช้เงินผิดประเภทหรือไม่ กลายเป็นรายจ่ายต้องห้ามต้องเสียภาษีเพิ่มใน บริษัทโฮลดิ้งอีก อันนี้คือในส่วนของ งบการเงิน มาถึงในส่วนของกฎหมายอะไรบ้างที่ไปเกี่ยวข้องกับบริษัทโฮลดิ้ง ของธุรกิจครอบครัว 5 แบบ หนีไม่พ้นอันแรกคือกฎหมายบริษัท ตามมาด้วยกฎหมายทรัพย์สิน ตามมาด้วยกฎหมายครอบครัว กฎหมายมรดก กฎหมายสัญญา ปิดท้ายด้วยกฎหมายภาษี ภาษีก็เป็นกฎหมายนะครับ เวลามีเรื่องพิพาทกันท่านไปศาลไหน ศาลภาษีอากรกลาง ขึ้นไปศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษแล้วไปปิดท้ายที่ศาลฎีกาแผนกคดีภาษีอากร กฎหมายล้วนๆ อาจจะมีโยงเรื่องบัญชีบ้าง แต่ถ้าลึกๆ แล้วสุดท้ายต้องตีความโดย นักกฎหมาย ไปศาลภาษีก็จะมีอัยการคดีภาษี มีผู้พิพากษาภาษี กฎหมายบริษัทมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวลองมาไล่ดูนะครับ ใน ONE Law Talk ที่จะสรุปให้เห็นว่า 1 วันที่จะถูกขยายออกไป จาก 20-30 หน้าถูกขยายไปเป็น100หน้าใน 1 วัน 6-7 ชั่วโมง จะคุยเรื่องอะไรบ้างที่ไม่ใช่เรื่องทฤษฎี แต่ว่าเป็น เรื่องในแนวทางปฏิบัติกับเรื่อง การป้องกันปัญหานะครับ เพราะถ้าไม่ป้องกันท่านก็จะเห็นตัวอย่างของ ข้อพิพาท ข้อพิพาทในกงสี ข้อพิพาทในกงสีก็คือทะเลาะกันเอง พ่อแม่ลูกพี่น้อง ลุงหลาน กับข้อพิพาทนอกกงสีก็ไปทะเลาะกับทางราชการ ส่วนใหญ่ทะเลาะกับกรมสรรพากร แล้วก็บอกเลยว่าแพ้หมด มีคดีมรดก ที่เป็นภาษีมรดกคดีเดียวที่ ชนะ คดีภาษีมรดกนี่จะเป็นคดีแรกๆของไทย ที่ศาลฎีกาท่านตัดสินมาในปี 2564 อันนี้คือเราก็จะมาวิเคราะห์กัน ในเชิงป้องกัน หากป้องกันไม่ได้ก็ต้องไปแก้ไขเยียวยา ก็ไปดูว่าจะแก้ไขเยียวยาอย่างไรนะครับ <coughs> ในบริษัทโฮลดิ้งที่ใช้เป็น property holding ก็จะมีเรื่องทรัพย์สิน ทรัพย์กงสี ทรัพย์กงสี ที่คนกงสีหรือธุรกิจครอบครัวมักจะหลงลืมคือทรัพย์สินทางปัญญา ลิขสิทธิ์สิทธิบัตร ความลับทางการค้า เครื่องหมายการค้า สูตรการผลิต ข้อมูลในเชิงการค้า เช่นฐานข้อมูลลูกค้า ช่องทางการจัดจำหน่าย หรือในกลุ่มที่เป็นใบอนุญาตโรงเรียน ใบอนุญาตโรงแรม พวกนี้เป็นขุมทรัพย์ ที่คนกงสีมักจะหลงลืมแต่มีมูลค่าในทางเศรษฐกิจ จัดวางยังไงอยู่กับชื่อคน อยู่กับตัวบุคคล ตายไปพร้อมกับตัวคน หรืออยู่กับอะไรที่ไม่ตายเช่นบริษัทที่เรียกว่า branding company หรือ IP holding company อยู่ในกลุ่มของ property holding company นะครับ ยกตัวอย่าง ผมก็ยกตัวอย่างว่า เอสโคล่า เสริมสุขเป็นบริษัทแม่ ของลูกที่อยู่ที่ฮ่องกงชื่อว่า Great Brand ก็จดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ให้ S เป็นธุรกิจครอบครัวไหม เพราะวันนี้ เอสโคล่า โดยเสริมสุขก็เป็นหนึ่งใน <coughs> กลุ่มไทยเบฟ <coughs> หนึ่งในกลุ่มไทยเบฟนะครับ จากกฎหมายทรัพย์สิน กฎหมายบริษัท กฎหมายทรัพย์สินมากฎหมายสัญญา สัญญาในธุรกิจครอบครัวโอ้โห มีเยอะเลย สัญญาผู้ถือหุ้นครอบครัว สัญญาเช่าทรัพย์สิน ในทรัพย์กงสี สัญญาร่วมลงทุน บันทึกกงสี บันทึกกงสีแยกนะครับ กงสีที่ดิน กงสีหุ้น กงสีเงิน กงสีคือทรัพย์ที่ใช้อยู่ร่วมกัน อย่าไปรวมกันในบันทึกแต่ละบันทึก เพราะกฎหมายที่เกี่ยวกับที่ดินกับหุ้นกับเงินก็คนละเรื่องกัน สัญญาก่อนสมรสต้องมีไหม อยู่ในกฎหมายครอบครัว ธุรกิจครอบครัวนี่กฎหมายล้วนๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวทั้งหลายที่ไม่ใช่นักกฎหมายนะ <coughs> ก็ใช้ ONE Law Talk นี่แหละ เป็น <coughs> แนวทางนะครับก็ขอบคุณที่ติดตาม ก็จะเห็นที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวที่ไม่ใช่สายกฎหมายสายภาษีเนี่ยก็ใช้ ONE Law Academy ONE Law Talk เป็น แหล่งให้ความรู้เป็นการเปิดประตูออกไปนะครับแล้วก็ อยากให้ติดตามต่อๆไปนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นที่ปรึกษาธุรกิจครอบครัวสายการเงินสายเวลสาย HR สาย จิตวิทยาอะไรก็แล้วแต่ เอามาเชื่อมโยงกัน เพราะเวลาทำงานในธุรกิจครอบครัวเนี่ยต้องใช้หลาย สาขาวิชานะครับ ดูต่อ ในบริษัทโฮลดิ้งมีตัวกฎหมายที่มักจะกำหนดไว้ว่าห้ามโอนหุ้น ท่านกำหนดไว้ด้วยวาจาไม่ได้ท่านต้องมี1ข้อบังคับ2มีสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้น แล้วก็คุมเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องมีเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้ง 6-7 อย่าง ท่านทำหรือยัง ผมจะวิเคราะห์ให้ท่านฟังว่าจะทำอย่างไรใช้อย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องกฎหมายบริษัทล้วนๆนะครับ ถัดมากฎหมายครอบครัวก็จะมีเรื่องสินสมรสสินส่วนตัว ถ้าไม่สมรสก็จะเป็นทรัพย์สินที่มีอยู่ร่วมกันเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกันทำอย่างไร ก็มีกรณีศึกษาของโรงงานบะหมี่ เส้นบะหมี่ กับแป้งเกี๊ยว นี่ก็พิพาทกัน เป็นเรื่องฟ้องหย่าในธุรกิจครอบครัว แล้วก็มาแบ่งสินสมรสกันนะ ผมก็วิเคราะห์ให้ฟังว่าไอ้แบ่งได้ไม่ได้ นะครับ ถัดไปก็จะเป็นกฎหมายมรดกใน ส่วนที่เกี่ยวข้องกับบริษัทโฮลดิ้งนะครับอันนี้ก็เป็นว่าสรุปเป็นมรดกของใคร ของพ่อ ของลูก ชื่อทะเบียนผู้ถือหุ้นอาจจะไม่ใช่เจ้าของก็ได้เพราะท่านถือแทน อะไรที่บอกว่าถือแทน มีตรงไหนบอกหรือเข้าใจไปเองคิดไปเอง สุดท้ายพอพิสูจน์ข้อเท็จจริงไม่ใช่ ทะเบียนหุ้นจะเป็นเจ้าของเสมอไปโฉนดที่ดินก็เช่นกัน กฎหมายเพียงแต่สันนิษฐานว่า ผู้ใดมีชื่อในโฉนดที่ดินผู้ใดมีชื่อในทะเบียนหุ้นเป็นเจ้าของ กรรมสิทธิ์ตรงนั้นแต่ว่า บทสันนิษฐานนี้ไม่ได้เด็ดขาดพิสูจน์ เป็นอย่างอื่นได้ พิสูจน์ด้วยเอกสารพยานบุคคล พิสูจน์ด้วยแนวทางปฏิบัติก็ต้องพิสูจน์กันถ้าต้องขึ้นศาล ดีหรือไม่ถ้าไม่ต้องขึ้นศาลนะครับอันนี้คือ สิ่งที่ ก็นำมาวิเคราะห์ใน1วันเต็มๆเน้น case study เน้นทางปฏิบัติใช้งาน ถัดมาเรื่องที่ในต่างประเทศมีกฎหมายนี้แต่เมืองไทยไม่มีนะครับ Piercing the Corporate Veil ความรับผิดของบริษัทโฮลดิ้ง เมื่อไปถือหุ้นอยู่ในบริษัทในเครือหรือบริษัทลูกที่ทำผิดกฎหมาย ก็จะนำ วิธีคิดของต่างประเทศมา วิเคราะห์ให้ฟังนะครับแล้วก็ให้เห็นว่า มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ นำคดีความ ที่เกิดขึ้นในไทย บางคดีไม่ใช่ทุกคดีนะ ไม่ใช่ทุกคดีจริงๆคดีนี้เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ทำคอนโดขายบริษัทลูกทำคอนโดขาย แล้วไปเบี้ยวถูกสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคฟ้อง บริษัทลูก เป็นจำเลยที่1แพ้คดีบริษัทแม่จำเลยที่2ซึ่งเป็นโฮลดิ้งก็แพ้คดีไปด้วย รับผิดชอบไปด้วย ไม่น่าเชื่อ ผู้ถือหุ้นไม่ควรจะต้องมารับผิดร่วมกับบริษัทที่ตัวเองไปถือหุ้น แต่นี่ศาลท่านตัดสินให้ต้องรับผิดไปด้วย อันนี้จะมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มี การดำเนินคดีแบบกลุ่มที่เรียกว่า class action ใช้มาในกฎหมายไทยตั้งแต่ปี 2558 แล้ว นะครับเป็นคดีแพ่ง นะ ถัดไปธุรกิจครอบครัวหนีไม่พ้นเรื่องภาษีซึ่งมีเกี่ยวข้องอยู่11เรื่อง11เรื่องนะครับโอ้มีเรื่องอะไรบ้างภาษีบริษัทภาษีบุคคลธรรมดาภาษีมูลค่าเพิ่มอากรสแตมป์ ภาษีเงินปันผลภาษีดอกเบี้ยภาษีลดทุนมีคดีเยอะเลย ภาษีที่ดินภาษีระหว่างประเทศภาษีการให้ภาษีมรดก นะครับนี่เรายังไม่นับ เรื่องภาษีอื่นๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ในประเทศไทย2568เนี่ย ภาษีส่วนเพิ่มพระราชกำหนดภาษีส่วนเพิ่ม อันนี้เป็น ทิศทางที่เดินตามแนวทางของภาษีระหว่างประเทศ เป็นกระแสโลก ที่ไทยไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้ นะครับเป็น top up tax นะฮะ นี่คือสิ่งที่ จะมาคุยกันว่าจะต้องคิดอะไรวางแผนอะไร แล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อเดินหน้าไปยังไงถ้าท่านไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ย โลกเปลี่ยนท่านเองและท่านจะเจ็บปวดแน่ๆนะครับอ่ะมาดูต่อ มาดูพูดถึงภาษีกว้างๆ11เรื่องของบริษัทโฮลดิ้งมาดูปัญหาภาษีบ้างอันแรกคือ บริษัทโฮลดิ้งมีกำไรสะสม หลายร้อยล้านนะครับอันนี้ก็เป็นโฮลดิ้งของธุรกิจอาหารชื่อดังในตลาดหลักทรัพย์เลย นะครับ ปรากฏว่ามีกำไรสะสมอยู่หลายร้อยล้านแต่ไม่จ่ายปันผลเพราะว่ากลัวเสียภาษี หักหน้าที่จ่าย 10% ดันไปลดทุนซะ ลดทุนเอากำไรออกหลังบ้าน ก็สุดท้ายก็มีคดีกับกรมสรรพากรแล้วก็ครอบครัวนี้ก็แพ้ ศาลฎีกาตัดสินในปี 2564 ผมก็จะมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะจะทำยังไง วิธีการเนี่ย อันนี้มาแก้ที่ปลายเหตุสุดท้ายก็มีคดีแล้วท่านมีคดีกับใครไม่มีนะไปมีคดีกับ กรมสรรพากร นะครับ อันนี้ก็เป็น คำพิพากษาของศาลนะเห็นไหมฮะกำไรสะสมนั่งเท่าไหร่หลายร้อยล้านนะครับ ลดทุนจาก 435 ทุนหายไป 326 ล้าน กำไรสะสมทั้งนั้นเลยนะครับคือเอากำไรสะสมปันผลออกหลังบ้านด้วยการลดทุน กฎหมายภาษี จะบอกว่าซับซ้อนก็ไม่ซับซ้อนถ้าอ่านแล้วเข้าใจเบื้องหลังดีๆก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว นี่คือป้องกันไม่ให้เลี่ยงภาษีนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็เป็นธุรกิจครอบครัวเหมือนกัน นะครับ ไปลดทุน อันนี้เป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับ อีกคดีหนึ่งนะครับ นี่ก็อีกคดีหนึ่ง เรื่องใหญ่โตผมย้อนไปเรื่อยๆนะจาก2564 2559ไป2550นี่เรื่องใหญ่เลย ชื่อบอกเลยว่า Holding ถึงขนาดที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกา 8-90 ท่านเนี่ยต้องมาประชุมร่วมกันเพื่อ วินิจฉัยให้ความเห็นและเป็นการตีความกฎหมายด้วย เป็นการตีความกฎหมายคำว่า unrealized loss ผลขาดทุนที่ยังไม่ได้รับรู้เนี่ยเป็นอย่างไร ทำไมทางบัญชีกับทางภาษีต่างกันนี่เกี่ยวข้องกับบริษัทโฮลดิ้งเป็นเรื่องกฎหมายบัญชีภาษี3เรื่อง ล้วนๆอีกแล้ว นะครับ ถัดไปก็เป็นเรื่องที่มักจะเป็น ปัญหาหญ้าปากคอกหญ้าปากคอกก็คือเรื่องใกล้ตัวแต่ก็ทำผิดอยู่เรื่อยเลย เห็นโฮลดิ้งมีเงินเยอะก็เอาออกมาเป็นเงิน สวัสดิการครอบครัว เอามาเป็น Family Welfare ทั้งที่เป็นเงินบริษัทนะครับแต่เอามาใช้ส่วนตัวก็ mismatch ท่านใช้เงินผิดประเภท ก็ถูกภาษีลงโทษนะฮะ ใครไม่ยอมก็เป็นคดีขึ้นศาลส่วนใหญ่ก็แพ้ นะครับ รถประจำตำแหน่งวันนี้ศาลฎีกาท่านตัดสินแล้วว่ารถประจำตำแหน่งเนี่ย สำหรับบุคคลที่อยู่ในองค์กรในบริษัทเนี่ยใช้เป็น ทรัพย์สินของบริษัทได้ไม่เป็นประโยชน์เพิ่มของตำแหน่งนั้น และบริษัทก็เป็นทรัพย์สินที่สามารถมาหักเป็นพวกค่าเสื่อมค่าใช้จ่ายอะไรได้ มีคำพิพากษาศาลฎีกา พิพากษาออกมา ท่านฟังแล้วอาจจะเป็นโอ้โหเรื่องกฎหมายซะเยอะเลยจริงๆแล้วเรื่องทางปฏิบัติแต่ว่าสุดท้ายถ้ามีปัญหาก็จบด้วย กฎหมายคือศาล นะครับ ดูต่อนะฮะ สิ่งที่บริษัทโฮลดิ้งมักจะพลาด ก็คือใช้โฮลดิ้งโดยไม่ได้วางแผนตั้งแต่ตั้งตั้งแต่ใช้ แล้วก็จะพลาดหลายๆเรื่องนะครับ ระวังอย่าไปสร้างรายจ่ายที่บริษัทโฮลดิ้งอย่าบริษัทโฮลดิ้งไปซื้อประกัน โดยอธิบายไม่ได้ถูกตรวจสอบก็ต้องเสียภาษีเพิ่ม นะครับ ซื้อประกันทำได้แนะนำให้ทำด้วยแต่ต้องวางแผน ในการซื้อประกันไม่ใช่เอะอะมีเงินก็ซื้อประกันซื้อประกันโดยไม่ได้วางแผนนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องระวังเรื่องพลาดบ่อยนะฮะ รายจ่ายอะไรที่เป็นรายจ่ายส่วนตัว ตัวอย่างเหล่านี้เป็นตัวอย่างที่ กรมสรรพากรเคยวินิจฉัยให้เป็นแนวทางในข้อหารือหรือ tax ruling ไว้หลายสิบปีทุกวันนี้ปัจจุบันก็ยังใช้ได้บางเรื่อง เป็นเรื่องที่ศาลท่านตัดสินมาแล้วเช่น รถประจำตำแหน่งก็จบไป ไม่คลุมเครือเหมือนในอดีตอีกต่อไปนะครับ ถัดมาในหัวข้อ 1 วันผมจะนำบริษัทโฮลดิ้งไทยเปรียบเทียบกับบริษัทโฮลดิ้งต่างประเทศ หลายครอบครัว ใช้บริษัทโฮลดิ้งในโลกนี้นะ คากิว แอร์เมส ทาทาวอลมาร์ท ซัมซุงใกล้ๆบ้านเรานะครับ ของไทยมีไหมมีนะฮะ ผมก็เทียบ บริษัท ในตลาดหลักทรัพย์ เราจะเห็นว่ามีทั้งสขอนแก่น มีทั้งโอสถสภา มีทั้งไทยยูเนียน ซึ่งไปทั่วโลกเลยนะ ถ้าไปทั่วโลกแบบนี้หนีไม่พ้นก็ต้องมีบริษัทโฮลดิ้ง offshore อยู่ต่างประเทศ ไม่จำเป็นจะต้องมีบริษัทเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ว่าใช้ทำอะไร นะครับ ใช้ทำอะไรนะ ผมก็เทียบบริษัท โฮลดิ้งของครอบครัว ท่านลองชิม snack เขาหรือยังเจ้าสัว เพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ไปนะครับ ปี 2567 นะฮะ เขาก็มีโฮลดิ้งของเขาแล้วก็มีบริษัทที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ในประเทศก็ชื่อเจ้าสัวกรุ๊ปโฮลดิ้งต่างประเทศก็อยู่ที่สิงคโปร์ จะใช้เป็นเหตุผลในการขายหุ้นตอนเข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือใช้ไว้ลงทุนในต่างประเทศก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่เปิดเผยข้อมูลในตลาดหลักทรัพย์ ข้อมูลในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ตรงไปตรงมา ตั้งไม่ผิดอยู่ที่ใช้อย่างไร นะฮะ แล้วก็มีเรื่องของบริษัทโฮลดิ้งครอบครัวไปโยงกับ Family Trust ผมก็จะนำเรื่องของ ครอบครัวธุรกิจอีเกีย มีอีกหลายครอบครัวที่ใช้ Trust เชื่อมโยงนะครับ พูดได้ง่าย บริษัทโฮลดิ้งใช้กับ Trust ครอบครัวกฎหมายไทยไม่มีปัจจุบันต้องไปต่างประเทศ ก็สมบัติผลัดกันชม ถือเป็นกองทรัพย์สิน เป็นกองกลาง ถ้าเทียบกับของไทยและมีคดีเป็นตัวอย่างก็คือคำว่ากงสี นะครับ ไม่แบ่งมรดกรอกินดอกผลเท่านั้นนะครับ <coughs> ถัดมาจะเป็นบริษัทโฮลดิ้งที่ใช้ใน การซื้อขายกิจการ M&A Project M&A Merger and Acquisition ผมก็นำบทความที่เคยเขียนให้กับวารสาร ของธรรมนิติ เรื่อง M&A เขียนอยู่ 4-5 บทความนะครับ หลายปีแล้ว นะฮะประมาณสัก 256061 นะครับ ก็เอามาวิเคราะห์ให้ฟังอัปเดตกันด้วยนะครับ <coughs> Holding Offshore ใช้ในเรื่อง M&A ตัวอย่างของ MK Suki ที่เข้าไป ลงทุนในแหลมเจริญซีฟู้ดอันนี้ก็ใช้ฮ่องกงโมเดล หรือแม้แต่ J-Mart ไปลงทุนในสุกี้ตีน้อยก็ 30% ก็ใช้ฮ่องกงโมเดล ซื้อหุ้นก่อน 17% จากเจ้าของเดิม 600 ล้าน ส่วน MK Suki นั่นซื้อ 65% ในแหลมเจริญซีฟู้ดเนี่ยก็ 2,000 ล้านใช้ฮ่องกงโมเดล หรือเร็วๆนี้เมื่อ 2-3 ปีก่อนหน้านี้บางจาก ก็ซื้อหุ้นเอสโซ ผ่านสิงคโปร์ เพราะว่าเอสโซเนี่ยถือหุ้น 60 กว่าเปอร์เซ็นต์โดย Exxon Mobil PTE Limited ที่สิงคโปร์นะครับ ก็จะนำมาวิเคราะห์ให้ฟัง แล้วก็มีอีก หลายประเทศหรือหลายเขต jurisdiction ที่มี double tax agreement กับไทย และใช้ประโยชน์ใช้ยังไง ใช้ยังไงนะครับ ผมก็ยกเคสของ ตัวสุกี้ตี๋น้อยที่เจมาร์ทเข้าไปลงทุนนะครับ ก็จะเอาตารางเอาข้อมูลจากในตลาดหลักทรัพย์มาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ สุดท้ายหนีไม่พ้น ท่านทำ holding ขึ้นมาท่านก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายตามภาษีเรื่องบัญชีให้ถูกต้อง ก็จะปิดท้ายด้วย Holding Compliance นะก็มีหลายเรื่องเลยนะครับ Holding on Demand ก็ไม่ได้ใช้แค่ธุรกิจครอบครัวเท่านั้น ไม่ได้ใช้แค่ property หรือ offshore หรือลงทุนเท่านั้น อาจจะใช้เรื่อง IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์ หรือวันนี้เราเห็นบริษัท Holding ในแวดวงการศึกษา นะครับ ก็ตั้งเป็นบริษัท Holding ขึ้นมาจุฬาก็มี นะมช.ก็มีนะฮะ หรือแม้แต่ของรัฐก็มี State Holding Company ก็ใช้เพื่อทำธุรกิจอื่นๆ ที่แตกลายขยายแตกและโตออกไปนะครับ Holding ยังเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง Cost Allocation เรื่องของตัว Share Service นะเรื่องของตัว Tax ที่เกี่ยวข้องกับโอนกำไรในเครือ นะครับ Transfer Pricing นะครับ นี่คือภาพรวมทั้งหมดของ ในวันที่ 2 ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจครอบครัวมีปัญหากฎหมาย บริษัทโฮลดิ้งมีปัญหาภาษีอย่างไร โดยยก case study ขึ้นมาวิเคราะห์เนี่ย ในแต่ละวันนะ ก็จะมีเคสรวมๆกันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 case study ที่เป็นกรณีศึกษา 20 คดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk นะครับ วันนี้ใน One Law Academy ใน YouTube เนี่ย ขอบคุณจริงๆที่ท่าน Subscribe มาถึง 4,900 Subscribe แล้วนะครับ แล้วก็มีคนดูเนี่ยจากวิวเนี่ย เกินกว่า 20,000 แล้ว นะครับ ยังมีเนื้อหาดีๆที่กำลังจะเติมเข้ามา เช่นเรื่องเช่า รวมหลายสิบตอน เรื่องแรงงานก็จะแบ่งเป็น 2 ก้อน นะแรงงานจะแบ่งเป็น 2 ก้อน ก้อนที่ 1 ก็จะเป็นเรื่องของ ลูกจ้างเอาเปรียบ อีกก้อนหนึ่งก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนายจ้างเอาเปรียบจะแบ่งเป็นตอนๆ ขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk เรายืนยันว่าจะทำสิ่งดีๆออกมาเสมอ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ